พี่พวงสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พวงบอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถนะคะ ปี 2003 นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ มีเล่มพร้อมโอนในราคาประทับใจ 219,000 บาทค่ะ คันนี้บอกเลยว่าเต็นท์ให้ส่วนลดมาแล้ว 36,000 บาทกับ Isuzu คันนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สภาพโดยรวมของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรถบ้านที่เจ้าของเก่านำมาขาย แล้วก็เทิร์น4ประตูกับสาขาเพชรบุรีไปนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ได้รถบ้านแท้ๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะคะ เปลี่ยนยางนะคะ แล้วก็ลงแม็กจัดทรงให้แล้ว ตัวนี้ได้ยางใหม่ปี 2020 เลย กับเครื่อง 3,000 Isuzu D-Max นะคะ กระบะพันแกร่งที่หลายๆ คนนิยมแล้วก็ ชอบนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย พูดถึงนะคะ รูปทรง รูปโฉม สมรรถนะนะคะ การใช้งานนะคะ บอกเลยว่าแกร่งมากๆ ช่วงล่างของเขาเนี่ยก็ติดถนนนะคะ ไม่มีร่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นพวงมาลัยแต่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในดูรอบคันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในของ Isuzu D-Max คันนี้กันบ้างค่ะไป Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เจ้าของเก่าเขาก็แต่งพวงมาลัยมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของหัวเกียร์ก็จัดทรงมาอย่างสวยงาม แล้วก็คันนี้ได้เบาะหนังนะคะ เป็นสีเทา ภายในโดยรวมแล้วก็ผ่านการใช้งานมา ระดับหนึ่ง แต่ว่าสภาพโดยรวมถ้าดูรวมๆแล้วบอกเลยว่าคุ้มมากกับราคา 219,000 บาทนะคะ ดูด้านในห้องผู้โดยสารไปแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ นี่คันนี้นะคะ มีใส่ท่อมาให้แล้วนะคะ มีใส่ท่อมาให้แล้วก็ในส่วนของกระบะ นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กไลเนอร์แท้นะคะของ D-Max นะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้เขาก็ นี่พ่นเคลือบเงามาแล้วนะคะ ตัวนี้ถือว่าสภาพพร้อมใช้เลย สวยมาก เดี๋ยวเรามาสรุปราคาแล้วก็ส่วนลดกันบ้างนะคะ ด้านหน้าค่ะไป
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
คันนี้นะคะราคาเดิมปกติเราตั้งขายอยู่ที่ 255,000 บาท แต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าที่อยากได้ ISUZU D-MAX ไปใช้งานนะคะ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมนะคะ ภาษีพรบ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมันเฟืองอะไรทุกอย่างเราถ่ายมาครบเรียบร้อยแล้ว จบในราคา 219,000 บาท คันนี้นะคะส่วนลดนะคะสูงสุดอยู่ที่ 36,000 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้ ISUZU D-MAX ไปใช้งานนะคะ ไม่อยากผ่อนแล้วมีงบอยู่ที่ประมาณ 200,000 หน่อยๆนะคะ คันนี้พี่พวงอยากแนะนำเลยเป็นรถบ้านไม่มีชนหนักแน่นอน เพราะที่บอยรถบ้านเราไม่ได้ซื้อรถที่มีอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วย แล้วก็ใครที่สนใจจะออกรถ D-MAX คันนี้นะคะ ติดต่อมาที่เบอร์พี่พวงโดยตรงนะคะ เบอร์ 0826805691 บอกว่าดูรีวิวนะคะ จากบอยรถบ้านมานะคะ เดี๋ยวพี่พวงจัดหนักจัดเต็มให้เลย เดี๋ยวขอของแถมให้กับคุณลูกค้าที่สนใจจะออกรถกับบอยรถบ้าน แล้วก็รีวิวหน้าพี่พวงยังมีรถสวยๆรุ่นอื่นนะคะ จะมารีวิวให้ด้วยบอกเลยว่าส่วนลดจุกๆไปเลยค่ะ วันนี้พี่พวงก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ